หลายคนที่ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม Repulse Bay ต้องอย่าลืมทำสิ่งนี้เด็ดขาด ใครที่คิดว่าปีนี้ไม่ใช่ปีของเรานะคะ และกำลังจะมีแผนไปมูที่ฮ่องกง ฝากกดหัวใจและกด save คลิปนี้ไว้เลยว่าอีฟจะพาทุกคนมาโยนทิ้งความทุกข์ความโศกและโรคภัยลงทะเลกันค่ะ
เพราะ
ให้มาไหว้กับเทพเจ้ามังกร เป็นจุดที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนไม่รู้ว่าสามารถทำแบบนี้ได้ บริเวณนี้ชาวฮ่องกงส่วนใหญ่มักจะมาไหว้เพื่อทิ้งสิ่งไม่ดีในชีวิตกัน โดยวิธีการไหว้ให้ยืนบริเวณจุดวงกลมนะคะ ด้านหน้าเทพเจ้ามังกร แล้วไหว้วนตามจุดลูกศรชี้ บริเวณจุดตรงกลางนะคะ ให้ยืนแล้วหันหน้าไปทางทะเลตั้งจิตให้มั่น สิ่งใดที่เกิดในปีนี้เป็นความยากลำบากเหลือเกินในชีวิต หรือใครที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ให้อธิษฐานแล้วโยนทิ้งทะเลไปเลยค่ะคำเตือนนะคะ ตอนโยนต้องระวังคนเดินบริเวณนั้นด้วยนะ ถ้าหากใครเดินผ่านไปผ่านมาไม่ดูนะคะ อาจจะรับลูกหลงแทนเราไปได้ หลังจากที่โยนความทุกข์ลงทะเลนะคะ อย่าลืมวนมาที่จุดเริ่มต้นเพื่อเป็นการขอบคุณท่านอีกรอบค่ะ